ตัวเลขที่ไหนฮะเออบนโอ้ป้าหมูเพราะว่าลูกมันวะ
อืมแค่นี้แล้วเนาะ อ่ะ ไม่ต้องหยิบกินเองเลยลูกกินเอง
อ้ามคนเก่งครับโอ้โหกินเองเลยเนี่ยโอ้โห กินเองได้เลยเนี่ยอือหือ
อ่ะตักตักอีกตักอีก ตักจึ๊บ ไม่ต้องจับหรอกข้างเนี้ย ตักจึ๊บ อ่ะกิน กินเองอ้ำอ้ำใส่ปาก ใส่ปากเลย ใส่ปากเลย อ้ำ โอ้โห
โอ้โห
กินเองนะ
คือแม่เช็ดให้หน่อยอ่ะ ตักเอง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 
มือนี่ไม่ต้องจับหรอกลูก
ตักเองตักเองตักเอง นี่ตักเองเปิดตักเองตักเองเอาใส่เองเลย
มาใส่ปากใส่ปากอ่ะใส่ปากใส่ปาก
โอ้โห ตักกินเองเลย โอ้โห
มือข้างนี้ไม่ต้องจับหรอกลูกมันเป็นเป็นข้าวต้มลูกไม่ใช่เป็นข้าวเป็น
เออตักตักได้ตักได้
เป็นชิ้นเป็นชิ้น <laughs> ตักแล้วใส่ปากเลย ตักแล้วใส่ปาก ตักใส่ปาก ใส่ปากอ้ำ อ้ำใส่ปาก อือหือเก่งจังเลยเออตักเอง
อือหือสุดยอดเลย
มาตัก ยังไม่มีเลยลูกตักก่อน ตัก อึ๊บ อึ๊บ ตักได้ไหม ไม่ได้หรอครับ
ตักได้ดิคุณเขาต้องตักได้ดิ
อ่ะแม่จะเอาซุปให้ลูกซุป
นี่ใส่ปากเลยอ้ำ
ตักใส่ปากโอ
อ้ำโอ้โห
้เก่งเก่งเก่ง กินเองนี่ไม่ต้องจับนี่ไม่ต้องจับอ่ะลูกลูกนี้ลูกลูกลูกกินนี้ตักนี้ นี่ตักนี้อ่ะ อ๋อมันตักไม่ขึ้นเหรอจะช่วยเอามืออีกข้างช่วยโอ้มืออีกข้างไม่ต้องช่วยหรอก
เออคุณแม่อ้ำเลยมือเลยวะ <laughs>
<laughs> งงโอ้
เฮ้ยมือหวงหวงอยากกินของน้องแล้วไม่ได้ห้ามกินของ
อ๋อแม่จ่ายกินของลูกเหรอไม่ให้กินเหรออ่ะลูกตักลูกตักอ่ะลูกตักกินเอง
เออ
โอ้โหธรรมโสโคยังมาห่วงเข้าอ่ะ
เจียไปเจียเงาแหละ
โอเค
<laughs> เจียขนาดนี้
เดี๋ยวนะแม่จะให้อ่ะอ่ะตักใหม่ตักใหม่อ่ะตักใหม่ อ่ะตักใหม่ ตักเลยใส่ปาก
เออหวงเฮ้ เอาละสองนาทีป่ะบอ
บอก
พ้นกลางเลยอ่ะ
อ่ะกด